กล่าวสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปของเทอมที่สองคลิปแรกแล้วนะครับก็ลองดูรูปทางขวามือนะครับเห็นไหมครับเขาจะบอกว่าโอ้ยเรียนคณิตศาสตร์ทำไมมันยากเหลือเกินเนี่ยอันนี้สิ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราก็คือถ้าสมมติสงสัยอะไรจริงๆอยากให้พวกเราคอมเมนต์จริงๆนะครับว่าสงสัยตรงไหนครูก็พยายามอยากอธิบายพวกเราจริงๆตอนนี้ก็ ลงกล้องครั้งแรกเนาะครูก็จะรู้สึกเขินๆนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็อยากให้พวกเรา เผื่อเจอกันจะได้คุ้นหน้าคุ้นตาครูบ้างเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูเนื้อหาของในวันนี้ของพวกเรานะครับมาดูเนื้อหาในวันนี้ของพวกเราก็คือเรื่องของบทที่หนึ่งนะครับเรื่องเศษส่วนนะครับหัวข้อของพวกเราในวันนี้ก็คือเรื่องของ เห็นไหมครับความหมายและการอ่านของเศษส่วนอันนี้ใครเรียนเข้ามาแล้วก็อาจจะรู้เร็วหน่อยนะครับหรือใครที่ยังไม่เรียนก็ดูคลิปนี้พร้อมกับเพื่อนๆได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูในเนื้อหาเป็นหลักแล้วนะครับคราวนี้ขอปิดกล้องเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็อยากให้พวกเราจำหน้าครูได้หน่อยพอเปิดเทอมจะได้ ทักทายกันถูกต้องนะครับอันนี้ก็บางทีก็อยากเห็นหน้านักเรียนบ้างเนาะ เอาละครับตอนนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาพวกเรานะครับ ย้ำอีกรอบนึงหัวข้อในวันนี้ของพวกเรานะครับจะเป็นเรื่องของความหมายและการอ่านของเศษส่วนของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับตอนนี้สิ่งที่พวกเราจะเจอคำแรกก็คือของคำว่าเศษส่วนนะครับแน่นอนว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ความหมายของมันหรือยังไม่เคยเจอคำพูดนี้เลยเดี๋ยวมาดูความหมายพร้อมกันนะครับเศษส่วนก็คืออะไรนะครับเศษส่วนคือ ความสัมพันธ์ตามสัดส่วน ระหว่างชิ้นส่วนของวัตถุหนึ่งเมื่อเทียบกับวัตถุทั้งหมดอ่ะบางทีเจอความหมายตรงนี้งงกว่าเดิมอีกอ่ะดังนั้นครูขอสรุปใจความได้ว่ามันคือการแบ่งทีละเท่าๆกันเหมือนถ้ามีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่มันตัดแบ่งทีละเท่าๆกันเราสามารถมองเป็นรูปเศษส่วนได้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับจะได้มองภาพกันออกอ่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้จำกันได้ไหมครับมันคืออะไรครับอ่ะพิซซ่าของพวกเรานั่นเองพิซซ่าบางทีเนี่ยเขาจะมีการตัดแบ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีการตัดแบ่ง อ่ะยกตัวอย่างเช่นลองมองภาพนี้นะครับถ้าสมมุติมีคนมาถามเราเรากินไปแค่เนี้ยเนี่ยเรากินไปบริเวณตรงเนี้ยมีคนมาถามเรา นี่นายนายกินพิซซ่าไปทั้งหมดเท่าไหร่นี่บางคนบอกว่าก็ผมกินไปหนึ่งชิ้นบางคนเขาจะเข้าใจว่าหนึ่งชิ้นคือหนึ่งทั้งหมดในนี้ คือหนึ่งถาดอะไรแบบนี้เขาจะคิดว่าหนึ่งแต่ถ้าเราบอกว่ากินไปหนึ่งบางทีการเรียกแบบนี้มันจะมีการเรียกของรูปเศษส่วนนั่นเองดังนั้นการที่เราจะทำเป็นรูปเศษส่วนได้ต้องมีการแบ่งทีละเท่าๆกันเห็นไหมสามส่วนนี้ก็ต้องเท่ากัน เห็นไหมมองภาพนี้มีทั้งหมดกี่ส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนหกส่วนนี้ก็เท่ากันมีพิซซ่าที่สามารถมองเป็นเศษส่วนได้คิดว่ามีอะไรที่ในชีวิตประจำวันที่เรามองแล้วเป็นรูปของเศษส่วนได้บ้างครับ พอคิดออกไหมครับ อ่ะครูก็จะยกตัวอย่างเพิ่มเข้ามาอีกนี่ก็คือลักษณะของอะไรครับก็คือเค้กเห็นไหมครับเค้กบางทีมีการตัดแบ่งส่วนมากเขาจะตัดแบ่งทีละเท่าๆกันถ้ากรณีไหนที่ตัดแบ่งไม่เท่ากันไม่ใช่เป็นรูปเศษส่วนนะครับคำว่าเศษส่วนย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับต้องเป็นการแบ่งทีละเท่าๆกันนะครับอ่ะดูพร้อมกันต่อครับอ่ะเรามาดูนะครับเขาบอกว่าภาพไหนที่เป็นเศษส่วนบ้างเดี๋ยวเรามาลองคิดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูจะขออธิบายแค่กอไก่ถึงงองูเท่านั้นนะครับส่วนช้อยที่เหลือนะครับอยากให้พวกเราลองคิดเองแล้วก็สามารถคอมเมนต์ลงใน YouTube ครูก็ได้นะครับครูก็อยากรู้ว่าพวกเราจะมองออกไหมว่าภาพไหนเป็นของเศษส่วนกันบ้างอ่ะมาดูภาพที่หนึ่งครับภาพกอไก่ก่อนกอไก่ในที่นี้มาลองคิดพร้อมกันมีทั้งหมดกี่ส่วนครับเห็นไหมหนึ่งส่วน สองส่วนตรงบริเวณที่มีสี แล้วก็สามส่วน แต่ครูถามว่าสามส่วนตรงนี้เป็นการแบ่งที่เท่ากันไหม บางคนบอกว่าได้ครูครับผมได้บริเวณสีขาวเนี่ยผมได้กินสีขาวตรงเนี้ย แต่บางคนบอกผมได้บริเวณสีส้มตรงเนี้ย ครูถามว่าสองคนนี้กินเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเป็นการแบ่งที่ไม่เท่ากันแบบนี้ แสดงว่าภาพที่กอไก่ตัวนี้ไม่ใช่เศษส่วน พอเข้าใจไหมครับ เศษส่วนคือการที่แบ่งเท่าๆกันนั่นเองอ่ะมาดูภาพขอไข่ครับ ขอไข่มีทั้งหมดกี่ส่วนมาลองคิดนะครับหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน และสี่ส่วน ขอไข่มีทั้งหมดสี่ส่วนเห็นไหมครับ แล้วสี่ส่วนลองมามองสี่ส่วนของพวกเรานะครับสี่ส่วนมันเท่ากันไหม เท่ากันหมดเลยไหมสี่ส่วนนี้ ถ้าเราคิดว่ามันมองเท่ากัน ถูกต้องครับ มันคือเศษส่วนนั่นเองครับ ดังนั้นภาพขอไข่คือเศษส่วน โอเคนะครับ ตามทันนะครับกอไก่ไม่ใช่เศษส่วน ขอไข่คือเศษส่วน มาดูภาพคอควายพร้อมกันครับ คอควายมีทั้งหมดกี่ส่วนครับหนึ่งส่วน สองส่วน เห็นไหมครับ แต่คอควายในที่นี้เขาแบ่งเท่ากันไหม อันนี้กับอันนี้เท่ากันไหมสองส่วนนี้เท่ากันไหม ถ้าเรามองคิดว่ามันเท่ากันปุ๊บ ก็คือเศษส่วนนั่นเอง อันนี้ก็คือเศษส่วนถูกต้องครับ ถ้าใครที่ตอบในใจแล้วตอบถูก โอเคครับ ตอนนี้ขอไข่กับคอควายคือเศษส่วนแหละ มาดูงองูครับ งองูใช่เศษส่วนหรือเปล่าครับ งองูมีทั้งหมดกี่ส่วนครับหนึ่งส่วน สองส่วน และสามส่วนนั่นเอง เห็นไหมครับ และครูถามว่าสามส่วนนี้เท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันนั่นก็คือเศษส่วนนั่นเองครับ ลองคิดสองวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ ถูกต้องครับ งองูก็ยังเป็นเศษส่วนอยู่ โอเคนะครับ ส่วนจอจานชอชิงชอช้างเป็นต้นไป อันนี้ครูอยากให้พวกเราลองคิดแล้วลองตอบใต้วิดีโอครูก็ได้ครับ เดี๋ยวครูจะรีบตอบทันทีว่าพวกเราคิดกันถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยากให้พวกเราลองคิดเองก่อนนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูกันต่อครับ อ่ะ คำว่าเศษส่วนในที่นี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าชื่อมันจะตามนั้นเลยครับ คำว่าเศษส่วนคิดว่าประกอบไปด้วยอะไรครับ ประกอบไปด้วยคำว่าเศษ เศษเขาบอกว่าเศษคือตัวที่อยู่ด้านบน มองสิ่งที่โจทย์กำหนดหรือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับ อ่ะ มาดูต่อครับ ส่วนก็คือทั้งหมดของสิ่งนั้น ก็เมื่อกี้ที่ครูนับส่วนก็คือนับบริเวณทั้งหมดของภาพนั่นเอง เขาจะเรียกว่าตัวส่วน อ่ะ ในรูปของเศษส่วนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีตัวที่อยู่ด้านบนและมีตัวที่อยู่ด้านล่าง โดยที่จะมีตัวขีดตรงกลางแบ่งแยกเขาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เศษส่วนจะมีตัวที่อยู่ด้านบน และตัวที่อยู่ด้านล่าง และจะมีการขีดแบ่งเขาอยู่ โอเคนะครับ โดยที่ตัวด้านบนครูบอกไปแล้วครับ ก็คือตัวเศษ ด้านบนตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวเศษ จำเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรครับ ก็คือตัวส่วนนั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้น่าจะมองภาพกันออกแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน เอาละครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างพร้อมกันนะครับ โจทย์บอกว่าจงเขียนเศษส่วนของสิ่งที่ระบายสีและอ่านนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการทำพร้อมกันนะครับ เขาสนใจสิ่งที่ระบายสีนะครับ ดังนั้นครูจะนับสิ่งที่ระบายสีเป็นหลักนะครับ อ่า คราวนี้มาดูพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น ลองดูมองภาพนี้นะครับ ภาพนี้คือภาพสามเหลี่ยมนะครับ ลองมองว่ามีทั้งหมดอยู่กี่ส่วนเห็นไหม หนึ่งส่วนสองส่วนมีทั้งหมดอยู่สองส่วนแต่เมื่อกี้โจทย์บอกชัดเจนว่าเขาต้องการส่วนที่ระบายสีส่วนที่ระบายมีสี่มีทั้งหมดกี่ส่วนครับก็คือหนึ่ง หนึ่งในที่นี้ครูก็ต้องเอาไปไว้ด้านบนเพราะเป็นตัวที่เราสนใจก็คือเป็นของเศษนั่นเองครับ หนึ่งคำว่าเศษส่วนจะมีตัวที่อยู่ด้านบนและตัวที่อยู่ด้านล่างจำได้ไหมครับแล้วก็จะมีการขีดตรงกลางรอไว้อ่าดังนั้นครูขอทำแบบนี้รอไว้ก่อน มีหนึ่งแล้วก็มีขีดรอไว้ก่อนต่อไปด้านล่างคือตัวส่วนถูกไหมครับตัวส่วนในที่นี้คือการที่เรานับทั้งหมดในภาพนี้มีทั้งหมดอยู่กี่ส่วนนั่นเองโอเคไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือ มีทั้งหมดกี่ส่วนครับ หนึ่งส่วน สองส่วนเห็นไหมครับก็มีทั้งหมดอยู่สองส่วนนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นส่วนของเราก็คือเลขอะไรครับก็คือเลขสองนั่นเอง อ่าวิธีการอ่านของเศษส่วนนะครับสมมติว่าเราทำได้ถึงตัวเลขตรงนี้แล้ววิธีการอ่านของเศษส่วนนั้นก็คือการที่อ่าก็คือการเขียนเศษนี่คือการอ่านจำเลยนะครับเราต้องเริ่มคำว่าเศษก่อน อ่าด้านบนคือเศษจำได้ไหมครับอ่าผมขอเขียนชี้อย่างนี้ด้านบนคือเศษ ด้านล่างคืออะไรครับก็คือตัวส่วน การอ่านของเราเราจะขึ้นคำว่าเศษก่อนเศษในที่นี้เศษของเราคือเลขอะไรครับ ก็คือเลขหนึ่งก็อ่านว่าเศษหนึ่ง ไปต่อครับเศษหนึ่ง ส่วน อ่ะส่วนของเราคือเลขอะไรครับก็คือเลขสองก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งข้อแรกเห็นไหมครับแป๊บเดียวเท่านั้นแค่มองสิ่งที่ระบายสีแล้วก็ลองวิเคราะห์ดีๆนะครับว่าเศษส่วนเขียนไงเดี๋ยวมาดูข้อที่สองตัวอย่างที่สองพร้อมกันครับอ่ะภาพที่สองเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับเศษส่วนเขาบอกว่าเขามองสิ่งที่ระบายสีเหมือนเดิมครับเห็นไหมคราวนี้ครูก็ไปดูว่า ตัวที่ระบายสีมีทั้งหมดอยู่กี่ ส่วนหนึ่งส่วนเห็นไหมหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนแสดงว่าตัวเศษของพวกเราก็คือเลขสี่ครูก็เขียนเลขสี่รอไว้ก่อน อ่าเราก็ทำการขีดไว้คราวนี้ก็มานับทั้งหมดตอนนี้มีสี่แล้วถูกไหมครับครูก็นับต่อห้าหกเจ็ดแปดแสดงว่าตัวส่วนของเราคือเลขอะไรครับก็คือเลขแปดนั่นเองวิธีการอ่านเหมือนเดิมครับขึ้นต้นคำว่าเศษก่อนเรามีขอไปเร็วหน่อยนะเศษ สี่เห็นไหมด้านบนของเราคือเลขสี่เศษสี่ ส่วนส่วนอะไรครับ ส่วนแปดนั่นเอง เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งข้อของพวกเราอ่ะไปกันต่อครับไม่ยากนะพอจำได้สงสงสัยอะไรถามครูได้ทุกเมื่อนะ อ่ะคราวนี้มาดูภาพสุดท้ายครับของตัวอย่างที่ครูเอามา อ่ะภาพตัวอย่างสุดท้ายล่ะเหมือนเดิมครับครูมองสิ่งที่ระบายสีอีกแล้วครูก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะแสดงว่าตัวเศษของเราก็คือเลขหกเห็นไหมครับตัวส่วนของเราคือทั้งหมดในที่นี้ทั้งหมดมันระบายสีหมดเลยก็แสดงว่ามันก็ยังเป็นหกโอเคนะครับ อ่านว่าอะไรล่ะก็อ่านว่าเศษเห็นไหมครูขึ้นคำว่าเศษเสมอเนี่ยเศษหก ส่วน หกนั่นเองก็จบเรียบร้อยแล้วอ่ะครูขอเสริมอะไรนิดนึงให้พวกเราฟังหน่อยนะครับถ้าเราเจอกรณีที่ตัวเลขด้านบนกับตัวเลขด้านล่างหรือว่าตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกันแบบนี้เห็นไหมเศษกับส่วนเป็นเลขตัวเดียวกันแบบนี้ จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ อันนี้เสริมเลยนะจำเลยนะถ้าบนกับล่างเศษกับส่วนเป็นเลขเดียวกันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคนะครับ บนกับล่างถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่มีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นครูก็บอกว่าเศษหกส่วนหก อ่านว่าเศษหกส่วนหกหรือ อ่านว่าอะไรครับหรืออ่านว่าหนึ่งก็ได้หนึ่งเฉยๆเนี่ยแหละไม่ต้องเขียนอะไรเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตามทันนะ อ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้งานพวกเราแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือการบ้านของพวกเรานะครับมีทั้งหมดอยู่สองข้อให้ทำลักษณะเดียวกับตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับให้พวกเราทำลงในสมุดของพวกเรานะครับอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรที่สงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามครูได้นะครับ